จะไม่ถามนะคะว่าคุณรักในหลวงไหมรู้อย่างเดียวว่าคนอีสาน ในหลวงเสด็จบ่อยมากแล้วช่วยคุณเยอะมาก คนอีสานคะโปรดฟัง ในหลวงรักพวกคุณ แปลกนะที่บางทีพวกคุณลืมในหลวงเนาะ แปลกอะ พี่ไม่ได้ว่านะคะพี่เข้าใจ เพราะคุณมันเกิดช้าไง เกิดมาเห็นในหลวงป่วยสินะ แล้วรู้ไหมว่าก่อนจะป่วย เขาทำอะไร หนักแค่ไหน คุณรู้ไหมว่า ในหลวง พ่อจากไปตั้งแต่ขวบกับ9 เดือน พร้อมกับคำพูดที่พ่อทิ้งไว้ว่า กิจของเพื่อนมนุษย์คือกิจที่หนึ่ง ในหลวงก็ทำเช่นนั้นเสมอมา คุณรู้ไหมว่าในหลวงมีแม่เป็นสามัญชน สมเด็จย่าเป็นคนสามัญชน ที่ประพฤติปฏิบัติดีจนได้เป็นแม่ของมหากษัตริย์2 พระองค์ สมเด็จย่าสอนให้ในหลวงติดดินติดปัญหาติดประชาชน คุณรู้ไหม ไม่มีน้ำก็ทำให้ ไม่มีป่าปลูกให้เป็นล้านต้น ขอโทษนะคะคนอีสานไม่มีอาชีพแห้งแล้ง ในหลวงทั้งนั้น หาอาชีพให้หาน้ำให้หาป่าให้ เฮ้ย ทุกอย่างเลย รู้ไหมคะ คนเหนือคนบนดอยไม่มีสัญชาติในหลวงให้ เปลี่ยนดอกฝิ่นให้เป็นดอกไม้เมืองหนาวเปลี่ยนชาวเขาให้เป็นชาวเรา พระองค์ทั้งนั้น ไม่มีฝน คิดฝนเทียมฝนหลวงให้ เมื่อวานที่เจอท่านแม่ทัพ ท่านแม่ทัพบอกว่าได้ตามเสด็จ สิ่งที่ในหลวงทำคือ เวลาเสด็จถิ่นทุรกันดารจะขับรถเอง ลุยน้ำเองลึกก็ลุยหนักก็ลุย นั่งบนโขดหินดินทรายนะคะไม่ใช่เก้าอี้หลุย คุณรู้ รักพวกคุณ ในหลวงไม่เคยสอนให้พวกเรารักในหลวงเลยเนาะ แต่ในหลวงบอกว่าให้พวกเรารักกัน แล้วดูสิ่งที่พวกเราทำดิน้อง เราทำอะไรกับประเทศชาติมาบ้างโดยเฉพาะผู้ใหญ่ พี่ไปบอกผู้ใหญ่ไม่ได้หรอกผู้ใหญ่ไม่ฟังพี่มากมายหรอกน้อง แต่พี่บอกน้องได้น้องฟังพี่นะจากใจเลยนะเว้ย อย่าทำร้ายประเทศชาติเลยนะ ประเทศชาติเข้าห้อง ICU มาตั้งนานแล้ว ความหวังของประเทศชาติอยู่ที่พวกเราน้อง น้องอย่าขี้โกงนะ อย่าเอาศักดิ์ศรีตัวเองไปแลกตังค์นะ มันไม่ยั่งยืน น้องอย่าเชื่ออะไรที่มันไม่สมควรจะเชื่อ สิ่งที่น้องไม่เห็นไม่ได้แปลว่าไม่มีอยู่จริงพระองค์ท่านทำมา69 ปีแล้วน้องรู้เปล่า พี่ขอน้องอย่างนี้ได้ไหม น้อง เวลาเห็นรูปในหลวง นึกถึงคำพี่เลยนะ ไม่มีแล้วกษัตริย์ใดในโลกล่า ทรงงานหนักเหนื่อยล้ากว่าที่นี่ ไม่มีแล้วชนใดในปัตตภี เย็นกว่าชนแผ่นดินนี้ที่เมืองไทย ถ้าน้องบอกว่าในหลวงทำงานหนักจริงเหรอพี่เบส เอางี้ หนักหรือไม่หนักไม่รู้แต่พระองค์ท่านทรงเป็นแรงบันดาลใจ โปรดดูภาพนี้ด้วยกันค่ะ พระองค์ท่านคือแรงบันดาลใจค่ะ
หลายๆอย่างของที่นี่ได้ครับ
นี่คุณนกคุณให้ใครมาทำอะไรในห้องผมเนี่ย
ที่ประชุมคะ
ทางสถานที่ค่อยมาปรับปรุงอะค่ะท่าน เตรียมโต๊ะไว้ให้ท่านแล้วนะคะ ด้านนอกค่ะ
ผม นี่โต๊ะพี่เหรอ โต๊ะใหม่เนี่ย คุณสุภวัฒน์ เดี๋ยววันนี้ออกไปทำ research ให้พี่ด้วยนะ
ทำไมพี่จุนไม่ให้
พวกเราเนี่ยนะ
ฝ่ายรีเสิร์ชเขาทำนะครับ
รักสบาย พี่ก็เป็น แต่น้องเคยตั้งคำถามไหมว่าทำไมในหลวงไม่รักสบาย ที่พูดแบบใช้คำง่ายๆน้องจะได้เข้าใจอ่ะ น้องเคยคิดป่ะ
ขอด่วนที่สุดเลยนะ
ทำไมในหลวงของเราไม่เหมือนประเทศอื่น
ไม่นะคะไม่
นี่คุณจัดโต๊ะทำงานผมแบบนี้เหรอ
ที่พระมหากษัตริย์
โต๊ะเล็กไงเลอะเลอะเทอะเทอะ
เห็นได้ในข่าว
อย่างเงี้ยนะ
น้อง
ห้าม
ไปช่วยพี่หน่อย
แตะต้อง ไม่ได้เจอง่ายๆยกเว้นว่ามี งานอะไรสำคัญสำคัญ ที่ทราบจากคนเก่าคนแก่ว่าในหลวงทรงงาน7 วันค่ะเมื่อก่อน
คุณไปจัดการเรื่องบริษัทแล้วผม
ข่าวในพระราชสำนักมีแต่ผู้ชายคนนี้เดินไปเดินมาพี่เคยเห็นตอนเด็กๆทำอะไรนักหนาไม่เข้าใจนะคะ
ไม่ทำละ
ไอ้คนเกิดช้าอย่างพวกแก เลิกตั้งคำถามได้ไหมว่าในหลวงทำงานหนักไหมอย่าถามโง่ๆ
ไม่โอเค งานมันหนักเกินกว่าที่เราคิดไว้ครับ
แรกๆโต๊ะมันใหญ่ขึ้น
เขาทำมาตลอดชีวิตแล้ว
ก็รู้สึกดีอะแต่ทีนี้แบบ มันก็เอางานมาให้เราหมดเลยอะก็ไม่แฟร์
น้อง
ผมจบมาสูงขนาดปริญญาโทอย่างเงี้ยพี่แล้วมาให้มานั่งตากแดดตากลม
ถ้ารักในหลวง
คงไม่ใช่ไหมฮะ
ผมก็คือหัวหน้านะทำงานมาราชการทำงานระดับ C8
น้องเป็นคนดีเพื่อในหลวงได้ไหม
ต้องทำงานแบบนี้เหรอ มันไม่สมกับฐานะที่เราเป็นอยู่นะ
เงินใช้หมด
แบบนั้นผมว่าคงยากไม่มี
ศักดิ์ศรีไม่หมดนะน้อง
ผมไม่เชื่อ
ผมว่าไม่มีนะครับ
ไม่น่าจะมี
ผมว่าไม่มีใครจะมาแลกตัวเองอยู่กับแบบนี้นะพี่มันคงไม่คุ้มมั้ง
ใครๆก็รักสบาย นี่เป็นภาพที่เขาไปถ่ายมาจากที่จริง ทุกคนเวลาโดนทดสอบด้วยความลำบากรังเกียจเหนื่อยเบื่อ แต่น้องดูดิ เขาเลยให้ดูภาพเหล่านี้ค่ะ ดูด้วยกันเนาะ น้องดูในหลวงทำงานดิ ไอ้คนเกิดช้าของพี่เบสทุกคนขา ในหลวงเคยประสบอุบัติเหตุ มีตาที่เห็นชัดเจน หนึ่งข้าง คุณสงสารในหลวงไหม ที่ยังดูแลพวกเราได้ 60-70 ล้านคน ในหลวง ชอบบุกป่าฝ่าดง คุณสงสารในหลวงไหมที่ทำงานหนัก พระราชกรณียกิจ ยังประโยชน์สุขมหาศาลแก่พวกเราประชาไทย ไม่มีอะไรสามารถบรรยายได้หมด ทุกที่ที่มีประชาชนคือที่ทรงงาน ก่อนเวลาจะหมดลง น้องรู้ไหม บ้านพี่รักในหลวงเพราะ ที่บ้านพี่น้ำท่วมหนักทุกปีเลยที่รัก จนปีสุดท้ายที่ท่วมหนักคุณอาพี่ตั้งท้องคุณอาพี่เป็นคนดีมากด้วยนะ คลอดน้องแล้วก็เสียชีวิตค่ะ ตอนน้ำท่วมเนาะ เราก็โทษใครไม่ได้ คนที่ยกมือไหว้ ให้กาคะแนนเสียงตอนมาหาเสียงเลือกตั้งอะค่ะเขามาช่วยไม่ทัน แล้วเขาก็ชอบทำให้พวกเราทะเลาะกันเนาะนักการเมืองน่ะ พูดตรงๆอะ ชาตินี้พี่ไม่คิดเล่นการเมืองด้วยเหตุที่ว่าถ้าเล่นแล้วต้องทะเลาะกันไม่รู้จะเล่นทำไม น้องรู้ไหมว่าคนที่มาช่วย เขาไม่เคยขอคะแนนความรักแม้แต่คะแนนเดียวแต่พวกเราเต็มใจให้ ปู่กับย่าพี่อายุเยอะได้ทันเฝ้านะคะ บอกว่าเขามาพร้อมแผนที่ กล้อง ดินสอ แล้วก็หาทางน้ำว่าน้ำเป็นยังไงไปยังไงมายังไง เขียนแผนที่ทั้งหมดหาที่ที่ต้องใช้แล้วซื้อที่ค่ะ และสร้างแก้มลิงให้ค่ะ น้องจากวันนั้นจนถึงวันนี้น้องสาวพี่อายุ18บ้านพี่น้ำไม่ท่วมมา18ปีแล้วค่ะ นี่พอไหมที่พี่จะรักในหลวง18ปีในหลวงไม่กลับไปดูสิ่งที่ทำไว้ให้พวกเราอีกเลย แต่สิ่งที่ในหลวงทำยังเด่นชัดในมโนทัศน์ของพวกเราเสมอ นี่คือเหตุผลที่เรารักในหลวงไม่ใช่เพราะพ่อแม่บอกให้รักทหารบอกให้รักไม่ใช่ค่ะ เรารักเพราะเรารู้ว่าในหลวงทำค่ะ และเราจะทำตามแบบในหลวงด้วยค่ะ พี่น้องชาวอีสานที่รักคะ เปิดหัวใจล้างความคิดแล้วเชื่อพี่เถอะว่าเกิดอีก10 ชาติก็ไม่เจอมหาราชที่ชื่อภูมิพลอีกแล้ว จงอยู่เหนือความขัดแย้งและมองให้เห็นแสงสว่างจากพระบารมีที่สาดส่องประเทศชาติมา69 ปีไม่มีใครเหมือนอีกแล้ว อย่าแปลกใจที่ กษัตริย์พระองค์นี้เป็นที่รักของคนทั้งโลก แม้พี่ไปบรรยายที่สเปนเมื่อ2 ปีก่อนพี่ไปบรรยายที่สนามซานดิเอโกที่มาดริด น้องรู้ไหมว่าคนที่เป็น organize ฟังพี่บรรยายเรื่องในหลวงจบเขาบอกพี่ว่า I love your king too พี่โคตรภูมิใจเลยค่ะฝรั่งหัวทองบอก I love your king แต่กลับมาประเทศไทยภารกิจของพี่คือทำให้คนมากมายได้รู้ด้วยภาษาง่ายๆค่ะ ว่าถ้าตายแทนในหลวงได้ไม่มีค่าจงอยู่เพื่อในหลวงค่ะ และเป็นประชากรพันธุ์ดีที่มีศักดิ์ศรีมากกว่ามีเงินค่ะ วันนี้ถ้าน้องเป็นคนหนึ่งที่รักในหลวงเหมือนพี่และเข้าใจถ้าน้องเป็นพี่น้องชาวพุทธประนมมือขึ้นค่ะ ถ้าน้องเป็นพี่น้องชาวคริสต์หรือชาวมุสลิมไม่ต้องประนมมืออธิษฐานต่อพระผู้เป็นเจ้า พี่ขอ1 นาทีค่ะ น้องตั้งจิตอธิษฐานแล้วส่งไปที่โรงพยาบาลศิริราชค่ะ รู้ใช่ไหมว่าให้ส่งไปให้ใคร 2-3 พันดวงจิต อุทิศ ถวายเป็นพระราชสักการะ เราจะส่งใจไปด้วยกันค่ะ ทั้งหมดยืนตรงค่ะ กองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อย จังหวัดมหาสารคาม โดยท่านผบ.กองกำลัง และท่านผู้ใหญ่ของจังหวัดทุกคน ขอสัญญาณเงียบและโปรดมองภาพนี้ค่ะ คุณ ถ้าคุณตั้งคำถามว่าทำไมต้องร้องเพลงนี้ พี่ก็จะถามคุณต่อว่า แล้วทำไมพระมหากษัตริย์พระองค์นี้ ไม่สมควรจะได้รับความรักจากเพลงนี้ สรรเสริญพระบารมีแด่รัชกาลที่9ล้นเกล้าเผ่าไทย มองพระพักตร์ และรักด้วยหัวใจ ถวายคำนับ ร้องเพลงนี้อย่างเต็มเสียงเต็มใจทั้งห้องประชุมเชิญค่ะ ดังที่สุดค่ะเด็กๆ เอามาโนและที่รักรัน พระทรงเป็นยิ่งกว่ามหากษัตริย์เคียงไตรรัตน์คู่ไตรรงค์คงสดใส ทรงเป็นพ่อผองประชาเหล่าข้าไทย พึ่งใบบุญพระคุณไทยแผ่ไพบูลย์ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพุทธเจ้า ท่านผบ.กองกำลังท่านคณะผู้จัดงานคณะครูบาอาจารย์มหาวิทยาลัยนักเรียนนักศึกษาทั้งจังหวัดมหาสารคามและคณะวิทยากรพลังเสียงเปลี่ยนชีวิต ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน เชิญนั่งค่ะ